ทุกวันนี้บริษัทโซล่าในประเทศไทยเนี่ยก็ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลย work กับทีมงานของเราเนี่ยเราก็ต้องย้ำตัวเองเสมอนะครับเราต้องทำเร็วที่สุดราคาที่ดีที่สุดแล้วก็ service ที่ดีที่สุด ตื่นมาทุกเช้าเนี่ยคิดอยู่เสมอเลยว่ามีเงินในบัญชีเท่าไหร่ทุกวันนี้มีเงินเท่าไหร่เมื่อวานมีเงินเข้ามาเท่าไหร่เรามีเงินพอที่จะจ่ายเงินเดือนทีมงาน สิ้นเดือนนี้หรือเปล่า เราเสกคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนหรือมีคนที่เก่งกว่าผมเยอะขนาดไหนผมว่าที่สำคัญก็คือทีมงาน ตอนนี้ ION เป็นผู้นำด้านการติดตั้งโซลาร์เซลล์ภาคอสังหาเป็นรายใหญ่ที่สุดในไทยเริ่มต้นมาจากเป็น partner exclusive ของแสนสิรินะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยได้ขยายตลาดไปติดตั้งให้กับ Developer ท่านอื่นๆด้วย segment ที่เป็นอสังหา segment ที่เป็นภาคธุรกิจเนี่ยเราก็อยากเป็นเบอร์หนึ่งใน solar rooftop ตรงนี้ให้ได้
ยุคนี้ใครๆก็อยากติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่าเป็นพลังงานทางเลือกและกำลังได้รับความนิยม ไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานห้างสรรพสินค้าโรงงานอุตสาหกรรมไปจนถึงหมู่บ้านจัดสรร เพราะนอกจากจะประหยัดแล้วนะครับ ยังเป็นพลังงานที่รักสิ่งแวดล้อมด้วย และนี่คือสาเหตุที่ทำให้มีผู้ประกอบการหลายรายทั้งหน้าเก่าที่อยากทำธุรกิจใหม่ และผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจเข้าสู่ตลาดนี้ หนึ่งในนั้นคือบริษัท ไอออน เอนเนอร์ยี่ นะครับที่เพิ่งเริ่มต้นทำธุรกิจได้เพียงแค่ 3 ปีกว่าๆแต่สามารถปิดดีลบริษัท Developer อสังหายักษ์ใหญ่อย่างแสนสิริได้สำเร็จ จนกลายเป็นบริษัทด้านโซลาร์เซลล์ที่น่าจับตามองในปัจจุบันครับ ขออนุญาตเรียกคุณพีทนะครับ
ครับ
ต้องถามแบบนี้ครับว่าการได้ดีลกับ Developer อสังหาริมทรัพย์เจ้าใหญ่อย่างแสนสิริเนี่ยถือว่าเป็นดีลที่ทำให้คนรู้จัก ION มากขึ้นใช่ไหมครับ
แน่นอนครับใช่ครับ
ไอออนเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ทุกคนรู้อยู่แล้ว แต่ว่า business model ของ ไอออน เนี่ยตอนนี้มีกี่รูปแบบแล้วสัดส่วนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆโซลาร์เซลล์ที่เราทำนะครับผมว่าเรามี business model อยู่ 3 ส่วนนะครับก็คืออันดับแรกในส่วนของตัว
ครับ
private PPA ย่อมาจาก private power purchase agreement นะครับอันที่ 2 ก็คือ EPC Engineering Procurement Construction แล้วก็คือตัวที่3เนี่ยจะเป็นเรื่องของการพัฒนาแพลตฟอร์มเพื่อตอบโจทย์การบริหารจัดการการใช้พลังงานนะครับเดี๋ยวผมจะขออธิบายสั้นๆในแต่ละ 3 ส่วนนะครับอย่างโมเดล
ได้ฮะ
PPA เนี่ยเรียกง่ายๆเป็นโมเดลที่เราลงทุนติดตั้งโซล่าให้ฟรีแล้วค่อยเซ็นสัญญาซื้อขายไฟนะครับยกตัวอย่างนะครับถ้า นาย A มีโรงงานอยู่ผลิตอาหารนะครับต้องการติดตั้งโซล่าแทนที่จะไปควักเงินออกจากกระเป๋าเพื่อมาเป็นติดตั้งระบบเนี่ยเราก็ลงทุนให้ฟรีเลยนะครับต่อให้โรงงานเขาจะใช้ไฟเยอะเดือนละเป็นล้านบาทติดตั้งโซล่าถ้าซื้อเองอาจจะ20ล้านแต่ว่าเราเนี่ยลงทุนติดตั้งให้ฟรีแล้วก็เซ็นสัญญาซื้อขายไฟกันซึ่งในจุดนี้เนี่ยเราก็จะคิดค่าไฟที่ถูกกว่าที่เขาซื้อได้จากการไฟฟ้าเพราะฉะนั้นในมุมลูกค้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ
ครับ ครับ
win-win เลยนะครับคืออยู่ดีๆก็ได้ใช้พลังงานสะอาดแล้วก็ได้ใช้ในราคาที่ถูกลงก็ลูกค้าเพียงแค่ต้องมี provide พื้นที่ที่เหมาะสมนะครับจะเป็นหลังคาโรงงานหรือว่าแม้แต่บางท่านเนี่ยให้เราสร้างเป็น solar car park ขึ้นมาให้
ครับ
ก็คือเป็นที่จอดรถโครงเป็นที่จอดรถแล้วก็แทนที่จะเป็นกระเบื้องหลังคาอย่างเดียวเนี่ยก็จะเป็นโซลาร์เซลล์มาเป็นทั้งหลังคากันความร้อนให้รถแล้วก็ยังผลิตพลังงานสะอาดด้วยนะครับส่วนที่2เนี่ยก็ค่อนข้างตรงตัวครับพูดง่ายๆถ้าเป็นภาษาไทยก็คือเป็นผู้รับเหมานะครับงาน EPC ก็คือเป็นการรับเหมาก่อสร้างระบบโซลาร์นะครับ Engineering ก็คือเราเป็นผู้ดีไซน์ออกแบบ Procurement จัดหาของ Construction ก็คือเราควบคุมการก่อสร้างรับเหมาทั้งหมดนะครับซึ่งผมคิดว่าของ ION เองเนี่ยที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับคือเราไม่ได้ทำเฉพาะตลาดที่เป็น commercial industrial หรือว่าตลาดที่เป็นกลุ่มโรงงานกลุ่มอาคารห้างสรรพสินค้าอย่างเดียวแต่ว่าเรามีตลาด residential นะครับตลาดอสังหาที่ค่อนข้างใหญ่จริงๆอาจจะเรียกได้ว่าตอนนี้ ION เป็นผู้นำด้านการติดตั้งโซลาร์เซลล์ภาคอสังหาเป็นรายใหญ่ที่สุดในไทยนะครับจากเป็น partner exclusive ของแสนสิรินะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยได้ขยายตลาดไปติดตั้งให้กับ Developer ท่านอื่นๆด้วยนะครับ
ส่วนโมเดลที่3ทำอะไรเพิ่มเติมอีกฮะ
ครับก็คือหลักๆเป็นการพัฒนาแอปพลิเคชันแพลตฟอร์มของ ION นะครับโจทย์มันก็คือมาจากว่าในจริงๆ ION เนี่ยกลุ่มธุรกิจหนึ่งในกลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยก็เป็นบริษัทบางกอกเคเบิลนะครับก็อยู่ในวงการไฟฟ้าสายไฟมาเกือบ60 ปีแล้วก็มีประสบการณ์เป็นจริงๆบริษัทในเครือเขาบริษัทหนึ่งเนี่ยเป็นบริษัทเอกชนโซล่ารายแรกในไทยเลยนะครับซึ่งเราก็ได้มีโอกาสเห็นการเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีนะครับเมื่อก่อนอาจจะเป็นโซล่าเป็นอินเวอร์เตอร์เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากเยอรมันตอนนี้อาจจะเป็นแบรนด์จีนและหลายๆชื่อที่เราคุ้นหูเช่นจะเป็นหัวเว่ยหรืออะไรก็ตามเราก็ทำให้เห็นว่าเราเป็นเจ้าของผู้พัฒนาระบบเนี่ยยิ่ง ION เองเรามีลูกค้าหลายพันท่านที่ต้องดูแลเราคงไม่สามารถกำหนดได้ว่าลูกค้าต้องใช้เฉพาะแบรนด์ A เท่านั้นเราก็เลยอยากจะมีแพลตฟอร์มที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเวอร์เตอร์ได้ทุกยี่ห้อเพื่อที่เราจะมีเหมือน center control ที่เดียวนะครับบริหารจัดการ ลูกค้าได้ทั้งหมดภายในที่เดียวก็เป็นที่มาของแพลตฟอร์ม ION ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันก็ต่อยอดได้หลายอย่างนะครับปัจจุบันนอกจากจะดูเรื่องการใช้พลังงานและการมี alert เวลาเกิดปัญหาแล้วเรายังช่วยคำนวณในส่วนของตัวคาร์บอนเครดิตด้วยนะครับทุกวันนี้เสมือนกับประหยัดไฟกี่บาทเสมือนปลูกต้นไม้กี่ต้นลดคาร์บอนกี่ตันนะครับก็เป็นการคำนวณแบบเบื้องต้นให้เราเห็นค่าได้ง่ายนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างและในอนาคตเนี่ยสามารถต่อยอดไปได้เรื่องของการทุกวันนี้ทำจ่ายค่าไฟโซล่า
ครับ
PPA ได้แล้วแต่ในอนาคต เราทุกคนมีโซล่าก็เป็นเหมือนเจ้าของโรงไฟฟ้าขนาดเล็กและถ้ามีการซื้อขายพลังงานเนี่ยก็ต้องมาผ่านแพลตฟอร์มอยู่ดี
ครับในสัดส่วนของธุรกิจ weight ไปที่ตัวไหนมากที่สุดนะครับใน business model
ก็ จริงๆนะตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็น EPC เนี่ยน่าจะประมาณ 70% แล้วนะครับ
ครับ
PPA เมื่อก่อนเป็น portion เป็นสัดส่วนที่ใหญ่กว่านี้แต่ว่าเนื่องจากค่าไฟก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับกับค่าใช้จ่ายในการติดตั้งระบบโซล่าที่ค่อยๆลดลงมาเนี่ยทำให้ลูกค้าหลายๆท่านเนี่ยเห็นว่า break even เร็วมากอย่างลูกค้าโรงงานเนี่ยแค่ประมาณ3ปีกว่าเองได้ BOI support อีก 50% อาจจะเหลือแค่ปีครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยหันมาเป็นโมเดล EPC เป็นหลักแล้วครับณปัจจุบันครับ
ในส่วนของ EPC เนี่ยเรามีการติดตั้งบ้านแล้วก็เป็นอสังหาริมทรัพย์อาคารบ้านเรือนเนี่ยไปแล้วมากกว่า 2,000 หลัง
ครับ
ปัจจุบันมีดีลอะไรต่อไปหรือว่าจะขยับขยายต่อไปถึงไหนครับในปีนี้เรามีแผนยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง
ใช่ครับ ครับก็ในปีนี้นะครับผมคาดว่าเราน่าจะติดปีเดียวเยอะกว่าทุกปีที่ผ่านมาเลยนะครับหมายความว่าปีนี้น่าจะอีกประมาณ
ครับ
2,000 ถึง 2,500 หลังนะครับที่เราจะทำการติดตั้งซึ่งก็เรียกว่าค่อนข้างชัวร์แล้วแหละเพราะมันเป็นดีลที่เราเซ็นกันไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งในเรื่องของตัวอสังหาเองเนี่ยแน่นอนของแสนสิริเนี่ยเราก็ทำแล้วทำอยู่ทำต่อนะครับก็มีการติดตั้งขยายไปเรื่อยๆตามการเติบโตของแสนสิริเองนะครับแล้วก็มีแบรนด์อื่นๆ
ครับ อ่า ครับ
top 5 ที่เราเซ็นไว้ด้วยนะครับที่ก็เริ่มติดตั้งตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็จะต่อเนื่อง roll out เต็มที่ปีนี้นะครับประกอบกับการต่อยอดใน segment ใหม่ๆนะครับอย่างที่กล่าวไปข้างต้นเป็นของกลุ่มธนาคารนะครับก็เป็นธนาคารชั้นนำเลยแหละที่เราน่าจะหลายๆคนใช้งานอยู่แล้วนะครับมีอีก2ธนาคารที่เราจะมีได้รับการคัดเลือกมาแล้วในการติดตั้งสาขาให้เขา ทั่วประเทศที่ได้รับการคัดเลือกมาครับ
โอ้ดูจากการลงทุนแล้วก็การได้ดีลมาแบบนี้มองอนาคตของธุรกิจด้านโซลาร์เซลล์ยังไงบ้างครับหรือว่ามีความท้าทายอะไรที่มันท้าทายเราเข้ามาบ้าง
ครับ โอ้ผมว่าโซลาร์เซลล์ในภาพรวมเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าคุยเนี่ยมองได้2มุมนะครับ
ครับ
ผมว่าแน่นอนผมว่าในภาพใหญ่เนี่ยผม believe ยังเชื่อมั่นในโซลาร์เซลล์มากๆนะครับเพราะว่า1แน่นอนแหละด้วยเทรนด์ของการ net zero นะครับการที่อยากจะหันมาใช้พลังงานสะอาดไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมเองที่เรียกว่ามีการอาจจะเรียกได้ว่ามีการบีบบังคับก็ได้นะครับด้วยกฎการส่งออกต่างๆหรือภาคครัวเรือนภาคประชาชนเองเนี่ยผมว่าหลายๆท่านเหมือนกับที่คัดเลือกใช้รถไฟฟ้านะครับก็คือสนใจในการรักสิ่งแวดล้อมมากขึ้นเพราะฉะนั้นผมว่าในเทรนด์ใหญ่เนี่ยก็เป็นอะไรที่เติบโตอย่างแน่นอนนะครับเพราะประเทศไทยเองเนี่ยอัตราการใช้พลังงานสะอาดเนี่ยต่ำกว่า
ครับ
5% ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตลาดยังอีกใหญ่มากทุกวันนี้บริษัทโซล่าในประเทศไทยเนี่ยก็ผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลยนะครับทั้งจะเป็นเจ้าใหม่เลยนะครับเป็นรายย่อยเจ้าใหม่หรือว่าจะเป็นกลุ่มบริษัทที่ทำอย่างอื่นอยู่แล้วที่อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็อยากจะหันมาทำโซล่าหมดนะครับก็แต่ว่าถือว่าเป็นข้อดีครับตลาดยังใหญ่มากก็ถือว่าเป็นข้อดีที่
ครับ
คนให้ความสำคัญแล้วธุรกิจให้ความสำคัญมาช่วยกันทำให้ตลาดแข่งขันเติบโตกัน
ครับ
คนได้ประโยชน์ก็เป็นผู้บริโภคครับ
แน่นอนครับกำลังจะบอกเลยว่าการแข่งขันของภาคธุรกิจคนที่ได้ประโยชน์คือคนที่รับบริการ
ทีมงานของเราเนี่ยเราก็ต้องย้ำตัวเองเสมอนะครับเราต้องทำเร็วที่สุดราคาที่ดีที่สุดแล้วก็ service ที่ดีที่สุดนะครับเพราะลูกค้าก็คัดเลือกจาก3สิ่งนี้ถ้าต่อให้เรามี track record งานติดตั้งมาที่ดีนะถ้าตอบโจทย์ไม่ได้ก็ ไม่ได้จำเป็นต้องเลือกเราครับ
มาที่เรื่องของตัวคุณพีทกันบ้างครับต้องถามแบบนี้ว่าเรามาทำธุรกิจเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ ตอนเราเรียนจบหรือเราเรียนอะไรมาที่เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์หรือเปล่าครับ
อ๋อเกี่ยวข้องมากครับที่เรียนมาเศรษฐศาสตร์ <laughs> ไม่เกี่ยวเลยนะครับก็คือจริงๆต้องเท้าความไปก่อนครับถ้าไล่เป็นลำดับเหตุการณ์แล้วกันก็คือว่าตอนเรียนเนี่ยตอนนั้นยังสนใจทางด้านเศรษฐศาสตร์อยู่นะครับพอดีผมเรียนที่เซนต์แอนดรูนะครับก็เป็นเมืองที่ถ้าใครตีกอล์ฟน่าจะรู้จักดีเป็นสนามกอล์ฟแห่งแรกในโลกหรือใครที่ชอบ
ไม่เกี่ยวเลย <laughs> ครับ
Prince William กับเคทนะครับก็เป็นศิษย์เก่าที่มหาลัยก็เราเรียนเศรษฐศาสตร์มาแล้วก็จริงๆพอจบมาแล้วเนี่ยทำงานที่แรกและที่เดียวที่เป็นบริษัทเนี่ยก็คือเป็นบริษัทที่ปรึกษา Management Consulting Firm นะครับชื่อว่า BCG ก็ย่อมาจาก Boston Consulting Group แต่ว่าทำในออฟฟิศเมืองไทยนะครับ
ครับ ครับ
ก็จริงๆในออฟฟิศเมืองไทยเนี่ยเราก็จะได้มีโอกาส cover ลูกค้าทั่วภูมิภาคแหละเราก็ได้มีโอกาสทำงานกับทั้งบริษัท Fortune 500 ใหญ่ๆนะครับแล้วก็ทำงานในส่วนของการสร้างธุรกิจสตาร์ทอัพให้กับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยแหละฉะนั้นเราก็เริ่มสนใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า เราสนใจสไตล์การทำงานที่เป็น entrepreneur เป็นนักธุรกิจเป็นสตาร์ทอัพนะครับแล้วก็ประกอบกับได้มีโอกาสรู้จักกับกลุ่ม Bangkok Cable ผ่าน BCG เนี่ยแหละเพราะว่าได้มีโอกาสทำงานด้วยกันนะครับก็เลยเป็นตัวจุดประกายนะครับพออยู่ประมาณ4ปีหลายๆท่านน่าจะทราบว่าโอ้คนจะเริ่มออก 3-4 ปีเนี่ยอยู่ Management Consulting เริ่มเปลี่ยนงานแล้วก็เลยกำลัง คิดไอเดียใหม่ขึ้นมานะครับสุดท้ายได้มีโอกาสคุยกับทางฝั่ง Bangkok Cable แล้วก็กับ Managing Director หรือว่า MD Partner ของผมที่ BCG 2 คนเนี่ยก็เลยร่วมกัน co-found จัดตั้งบริษัท ION ขึ้นมานะครับซึ่งถ้าลองนับเวลาดูเป็นช่วงโควิดพอดีนะครับ
ครับ พอจัดตั้งขึ้นมาเราเริ่มต้นทำธุรกิจยังไงครับหาลูกค้ายังไงหรือว่าเราเริ่มดำเนินกิจการยังไง
ก็ต้องบอกเลยว่าเราเริ่มเป็นองค์กรใหม่จริงๆนะครับก็คือยังดีที่เรามีกลุ่มที่อยู่ใน industry อยู่แล้วแต่ว่า ION เนี่ยเราก็ดีไซน์ขึ้นมาเป็นองค์กรใหม่เลยตอนแรกมีผมอยู่คนเดียวแล้วก็เริ่ม
ครับ
recruit ทีมงานเข้ามานะครับก็ไอเดียแรกเนี่ยผมว่าเราก็ต้องมี business model ที่เคลียร์อย่างที่กล่าวไปข้างต้นอยากทำ PPA อยากทำ EPC แล้วก็ในส่วนของตัวแพลตฟอร์มใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องเริ่มการหาคนแล้วก็โหแต่ว่าล้มลุกคลุกคลานมาเยอะครับไม่ได้สวยหรูแน่นอนไม่ใช่ว่าดีดนิ้วแล้วมาได้เลยก็มีการปรับเปลี่ยนทั้งทีมงานทั้ง structure บริษัทแล้วก็ปรับโฟกัสไปมาจนตอนนี้เริ่มเข้าที่เริ่มลุยเริ่มวิ่งได้ครับ
ตอนแรกเราทำงานประจำ พอพลิกบทบาทมาเป็นเจ้าของบริษัทและเป็นผู้บริหารวิธีคิดวิธีการทำงานมันแตกต่างกันยังไงครับ
โอ้แตกต่างมากมากกว่าที่คิดไว้เยอะครับคือตอนจะออกจากงานประจำซึ่งถือว่า BCG ค่อนข้างเป็นงานที่ ยิ่งน้องๆหลายคนที่เรียน BBA เรียนอะไรอยากเข้ามากอยู่แล้วทุกคนน่าจะโอ้เตรียมตัวสอบซึ่งพอเข้าได้แล้วมันก็เป็นงานที่ดีนะครับทั้งในเรื่องของสิ่งที่เราทำในเรื่องของผลตอบแทนอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นตอนจะออกเนี่ยโอ้คุยกับที่บ้านไม่รู้กี่ตลบนะครับซึ่งเราก็เตรียมตัวไว้แล้วมันจะต่างแต่สิ่งที่คิดไว้กับสิ่งที่เป็นจริงเนี่ยมันก็ยิ่งใหญ่กว่านั้นมากนะครับผมว่า
เดี๋ยวเราเอาแบบนี้ก่อนว่าเราคิดยังไงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยความเป็นจริงนะเราคิดยังไงตอนเราออกมาทำธุรกิจส่วนตัว
ครับ ได้ครับ ผมว่าตอนเราคิดตอนแรกเนี่ยถ้ายิ่งโดยเฉพาะถ้าใครที่คุยกับผู้ปกครองที่บ้านเนี่ยมันก็จะเป็นมุมของความมั่นคงนะครับแน่นอนอยู่บริษัทมันมี stability มีเงินเดือนมีโบนัสมี benefit ทุกอย่างดีมากนะครับก็จะเป็นเรื่องความมั่นคงก่อนแหละยิ่งถ้าในมุมผู้ปกครอง2นะครับผมว่ามันก็จะเป็นในเรื่องของ career path นะครับเพราะยิ่งอยู่ firm ใหญ่ๆใครที่อยู่บริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วฉันอยู่ไปกี่ปีได้เป็น up ตำแหน่งเรื่อยๆอีกหน่อยเป็นหัวหน้าใหญ่ซึ่งมาทำธุรกิจเองแน่นอนมันไม่มีตรงนี้ คุณอาจจะเริ่มมาเป็นเจ้าของเป็น CEO แล้วแต่ว่าคุณจะเป็น CEO ที่มีลูกน้องคนเดียวหรืออีกพันคนอนาคตมันไม่มีใครตอบได้นะครับผมว่าเป็น2ประเด็นใหญ่เลยที่คิดไว้ตอนแรกนะครับ
ครับ ซึ่งแล้วอันนี้ก็คือความเป็นจริงที่เราคิดที่เราเจอ
ใช่ครับผมว่า2เรื่องนี้เป็นความเป็นจริงแน่นอนในเรื่องของเรื่องความมั่นคงตอบได้เลยว่าไม่มีนะครับแล้วก็ในเรื่องของแบบว่า
ครับ
career path คือถ้ามองให้มุม positive เนี่ยก็ทุกอย่างมันเป็นชะตาที่เราต้องกำหนดเองนะครับพูดง่ายๆเลยผมว่าที่มีโอกาสคุยและปรึกษาผู้ใหญ่มาเนี่ยจริงๆ mindset ที่สำคัญที่ต้องมีก็คือต้องคิดแบบเถ้าแก่นะครับ
อืม
คำว่า สตาร์ทอัพอะไรมันอาจจะฟังดูอินเตอร์มันฟังดูแบบอุ้ยโอ้โหเป็น Silicon Valley สุดท้ายการเป็นเถ้าแก่เนี่ยแหละคือเราก็ต้อง ทำยังไงให้ก็ได้ให้ธุรกิจของเราไปต่อต้องอยู่รอดให้ได้นะครับ
เคยมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่ทำให้คุณพีรู้สึกว่ามันยากจังเลยฉันจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ไหมเราสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้ไหม มันจะต้องแก้ปัญหายังไงเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ้างไหมครับ
โอ้ก็ตลอดเวลาครับเยอะเยอะกว่าที่เคยคิดว่าจะมีนะครับเพราะปัญหาที่เราเจอเนี่ยผมว่ามาได้ทุกรูปแบบแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่เป็นเรื่องของเรียกว่าการอยู่รอดของบริษัทดีกว่าเราจะทำยังไง manage cash flow ของบริษัท manage ลูกค้า manage supplier ทุกอย่างให้มันอยู่รอดต่อไปได้เพราะว่า เราไม่ได้เป็นแค่หัวหน้าแผนกของบริษัทใหญ่เราต้อง คิดอยู่เสมอตื่นมาทุกเช้าเนี่ยคิดอยู่เสมอเลยว่ามีเงินในบัญชีเท่าไหร่จริงๆนะครับผมตื่นมาไม่ได้ว่าเปิดมา scroll IG เปิดแอปแบงก์ก่อนเลยว่า
ครับ
ทุกวันนี้มีเงินเท่าไหร่เมื่อวานมีเงินเข้ามาเท่าไหร่เรามีเงินพอที่จะจ่ายเงินเดือนทีมงานสิ้นเดือนนี้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็น
เรามีวิธีผ่านเรื่องนี้ไปยังไงเช่นการเสพสื่อหรือว่าการใช้ชีวิตงานอดิเรกหรือการพักผ่อนอะไรแบบนี้ครับที่ทำให้เราผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้
ครับ พูดตรงๆเลยผมว่ามันก็ต้อง มีสติมีสมาธินะครับไม่ว่าผมว่าหลายๆคนคงมีแต่ละวิธีผมอาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังเท่าไหร่บางคนอาจจะบอกว่าไปวิ่งไปอะไรผมว่าเราก็ต้องหนึ่งนอนหลับให้เพียงพอมีสมาธิแล้วก็ปรึกษาผู้ใหญ่นะครับผมก็ได้มีโอกาสดีที่มีผู้ใหญ่ทั้งที่เป็น partner ที่ BCG เองและผู้ใหญ่อื่นๆที่คอยให้คำแนะนำตลอดเพื่อแก้ปัญหาแต่ละเรื่องให้ผ่านไปด้วยดีนะครับผมว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญถ้าเราไม่ไหวเราก็ต้องยอมรับแล้วก็นำมาปรับปรุงนะครับให้แก้ไขผ่านไปให้ได้นะครับ
ในฐานะที่เป็น CEO วัยหนุ่ม เราขึ้นมาประสบความสำเร็จค่อนข้างเร็วไอออนนี่ภายใน 3 ปีเติบโตขึ้นมามาก มีหลากหลาย BU มีพนักงานเพิ่มขึ้น มี volume ธุรกิจเพิ่มขึ้นมาก มีอะไรอยากจะบอกกับคนดูไหมครับ ว่านี่คือการทำงานสไตล์ของคุณพีท CEO วัยหนุ่มที่กำลัง run ธุรกิจไอออนอยู่ครับ
ผมว่าก็ที่ผ่านมาจะเป็นเวลาที่ไม่ได้นานนะครับแต่ก็รู้สึกโอ้โหได้ประสบการณ์เรียนรู้เข้มข้นมากนะครับยิ่งกว่าเรียนหนังสือที่ผ่านมาอีกผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะครับก็คือว่า ทุกอย่างเนี่ยเราเสกคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วผมไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนหรือมีคนที่เก่งกว่าผมเยอะขนาดไหนผมว่าที่สำคัญก็คือทีมงานใช่ไหมครับงั้นเนี่ยการที่เรากับทีมงานเนี่ยผมว่าก็ต้องมี mindset ที่สำคัญที่ดีนะครับคือหนึ่งเนี่ยเราต้องมีปลูกฝังให้ทุกคนมี ownership นะครับคือทุกคนต้องรู้สึกไม่ใช่เป็นเจ้าของงานแต่ก็ต้องมีความรับผิดชอบร่วมตรงนี้ด้วยนะครับคือไม่ใช่ว่าทำงานไปวันๆทำไม่เสร็จรอนายสั่งรอหัวหน้าสั่งอันนี้เราจะไม่มีคำว่าแบบนั้นเด็ดขาดนะครับคือทุกคนต้องมีรู้สึกเป็นเจ้าของงานตัวเองฉันได้รับมอบหมายมาแล้วฉันคิดต่อเองว่าเพื่อจะทำงานนี้สำเร็จเนี่ยต้องทำอะไรบ้างคือผมก็บอกตลอดว่าเนี่ยผมเป็น CEO ไม่ใช่ว่าผมสั่งงานคุณคุณต้องสั่งงานผม
ครับ
มอบหมายไปแล้วคุณต้องทำโปรเจกต์ A ให้เสร็จคุณก็ไปคิดมาแล้วก็มาสั่งผมเลยแบบพี่พีทคุณต้องทำ1 2 3 4 5ให้นะเพื่อให้โปรเจกต์ A มันเดินต่อไปหาลูกค้าคนนี้หน่อยหรือว่าไปหา partner คนนี้หน่อยสั่งงานขึ้นมาได้เลยทันทีนะครับผมว่าอันนี้เป็นหัวใจหลักที่สำคัญที่สุดซึ่งตามมามันคือเป็นเรื่องของความรับผิดชอบเป็นเรื่องของทีมเวิร์กนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของ organization ขององค์กรที่มันต้อง flat คำว่า flat ที่พูดกันบ่อยๆเนี่ยพูดง่ายๆก็คือมันไม่ต้องมี layer อะไรสลับซับซ้อนไม่ใช่ว่าโอ้โหจะทำอะไรเซ็นให้หัวหน้าแผนกหัวหน้าฝ่ายผมว่ามันเป็นความยุ่งยากที่มันทำให้เกิด complexity แล้วก็กินเวลานะครับทุกคนเนี่ยมีหน้าที่มีความรับผิดชอบแล้วที่สำคัญคุณก็ต้องให้สิทธิ์ในการตัดสินใจเขาด้วยคุณมอบหมายงานเขาไปแล้ว ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่เหนือบ่ากว่าแรงคุณก็ให้เขาไปตัดสินใจเลยนะครับไม่ต้องวิ่งกลับมาถามทุกอย่างมันก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกเป็นเจ้าของงานอินกับงานแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็ช่วยองค์กรด้วยตรงที่เขาเนี่ย take responsibility กับทุกอย่างที่เขาตัดสินใจแล้วสุดท้ายก็ทำงานได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ
อยากจะให้คุณพีทพูดถึงไอออนนิดหนึ่งว่าเรามีเป้าหมายยังไงต่อไปไอออนอยากจะเติบโตไปเป็นแบบใดแล้วก็ ในเรื่องของเชิง volume ธุรกิจไปจนถึงเรื่องของการเติบโตในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นี้ครับ
ก็ทุกวันนี้เนี่ยจากที่เราตอนนี้คนอาจจะรู้จักในฐานะที่เราเป็นเบอร์หนึ่งของอสังหาแล้วแต่ว่าธุรกิจเราจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ได้อยากจะโฟกัสแค่อสังหาอย่างเดียวนะครับเรายังมีธุรกิจกลุ่มที่เป็น commercial industrial โรงงานทั้งหมด สรุปเลยเนี่ยผมคิดว่าเราอะ ION เนี่ยอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งของโซล่าในขนาดกลางนะครับหมายความว่าเราก็ไม่ใช่แบบรายใหญ่ที่ทำโครงการรัฐบาล Feed in Tariff นะอันนั้นคนละ segment กัน แต่ใน segment ที่เป็นอสังหา segment ที่เป็นภาคธุรกิจเนี่ยเราก็อยากเป็นเบอร์หนึ่งใน solar rooftop ตรงนี้ให้ได้นะครับ ซึ่งผมมองว่าตลาดเนี่ยอย่างที่กล่าวไปยังมีการเติบโตได้อีกเยอะมากนะครับ ทุกวันนี้ adoption แค่ 5%แต่ผมเชื่อว่ายิ่งค่าไฟสูงขึ้นนะครับ ยิ่งคนรักโลกรักสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แล้วก็ยิ่งมีในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามา เช่นแบตเตอรี่ที่จะมาทำให้ค่า ไฟของเราเนี่ยที่ผลิตมาได้เนี่ยเอามาเก็บใช้งานต่อกลางคืนได้ด้วยเนี่ยผมว่ามันก็ทุกอย่างเนี่ยมันทำให้เราเติบโตได้ไปเรื่อยๆ
สุดท้ายนี้ครับ อยากให้ฝาก 3 Key Success Style คุณพีทพีรกานต์ มานะกิจ CEO ของ ION Energy หน่อยครับ
ผมคิดว่าอันดับแรกเลยนะครับ เราก็ต้องคิดแบบเถ้าแก่นะครับ คือจะเป็นสตาร์ทอัพรายเล็กรายใหญ่จะทำ tech จะทำซอฟต์แวร์จะทำโซล่าเนี่ยผมว่าเราต้องเป็นเถ้าแก่ เราต้องคิดรู้จักให้ครบทุกมุมของบริษัทนะครับ แล้วเราก็ต้องดูแลโดยเฉพาะเรื่องการเงินบริษัท เรื่อง cash flow บริษัท ตรงนี้เราต้องมีความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ข้อที่2เนี่ยก็คือต้อง fail fast fail often นะครับ อันนี้เป็นคำพูดที่หมายความว่า ถ้าคุณจะล้มเหลวเนี่ยก็ล้มเหลวให้มันเร็ว แล้วก็บ่อยๆ แทนที่คุณจะโอ้ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่น่าทำไม่กล้าทำอะไรทำวิเคราะห์แล้ววิเคราะห์อีกประชุมภายในแล้วประชุมภายในอีก ปีครึ่งกว่าคุณจะได้ launch product โหผมว่าคู่แข่งเนี่ยคาบไปทานแล้ว แล้วข้อสุดท้ายข้อที่3เนี่ยผมว่าก็คือเป็นเรื่องของการให้ ownership กับทีมงานของเรานะครับ เราคัดเลือกทีมงานเขามาแล้วโอ้สัมภาษณ์กันมาไม่รู้กี่รอบ เรา train เขามาแล้ว ผมว่าเราก็ต้อง ให้ ownership ในงานกับเขานะครับ ให้เขาเองเนี่ยก็มีสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของในการตัดสินใจ เราต้อง delegate งานไปให้ได้นะครับ ไม่งั้นเองเนี่ย สุดท้ายเราก็เป็นคอขวดอยู่ดี องค์กรก็เติบโตได้ช้านะครับ
เริ่มต้นทำธุรกิจจากโอกาสที่ได้รับคิดแบบเถ้าแก่กล้าผิดพลาด สร้างความเป็นเจ้าของร่วมกันให้กับทีมงาน แม้คุณพีทพีรกานต์ มานะกิจจะเริ่มต้นทำธุรกิจตั้งแต่อายุยังน้อย แถมเป็นการพลิกบทบาทจากพนักงานประจำสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ก็ใช้เวลาเพียงแค่ 3 ปีเศษ ในการพา ION Energy ก้าวขึ้นสู่การเป็นบริษัทแถวหน้าในวงการโซลาร์เซลล์ของประเทศไทยได้ และนี่คือ Iconic ใน EP นี้ของเราครับ